ก็อย่าลืมสินค้าต่างๆ มีกฎหมายควบคุมนะ เครื่องสินค้าลดน้ำหนัก ยารักษาโรคเครื่องสำอางไปพูดอะไรเกินจริงเนี่ย อันนี้จอนนี่ก็เจนนี่ก็ต้องระวัง เพราะถ้าพูดไปเราอาจจะถูกดำเนินคดีได้อันนี้ก็ฝากไว้เป็นห่วงน้องเขาสินค้าต้องดูนะเป็นสินค้าปลอมหรือเปล่า สินค้าไม่มีอย.หรือเปล่าอันนี้เป็นห่วงน้องเจนนี่นะ มาทีมงานหลังบ้านเนี่ยต้องดูด้วย ไม่ใช่เอาสินค้าที่มันมีปัญหาโดนร้องเรียนอย.ออกมา อันนี้ก็เป็นห่วงน้องเขาเพราะว่าน้องเขาเป็นคนดี นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้เพราะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ ก็อยากให้รัฐบาลตื่นตัวกับเรื่องพวกนี้นะครับพอดูกระแสแล้วเนี่ย นะครับ อยากให้รัฐบาลตื่นตัว นะครับ ว่าเฮ้ยมันมีกระแสอย่างนี้แล้วรัฐบาลจะเข้าไปเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่อง นะปรากฏการณ์เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นรัฐบาลต้องเข้าไปดูโดยเฉพาะกระทรวงพาณิชย์ไปดูสินะไปปรึกษาหารือหรือเชิญเจนนี่หน่อยมาเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีพาณิชย์นะครับ อันนี้เป็นกระแสของคนรุ่นใหม่ทำไงจะปลุกให้คนกลับมาทำมาหากิน นะปลุกให้มาทำมาหากิน นะครับปลุกให้มาทำมาหากินทุกวันนี้ความสามารถในการแข่งขันของไทยเราสู้เขาไม่ได้ นะครับสู้จีนสู้อะไรต่างๆสู้เกาหลีสู้เวียดนามไม่ได้เพราะฉะนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คนสวยเนี่ย ผู้บริหาร IBM ดุสิตธานีเนี่ยลองไปเชิญเจนนี่มาดูซิทำยังไงให้คนทั้งประเทศ นะครับหันมาค้าขายกัน โดยเอาแรงบันดาลใจจากเจนนี่ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะพี่น้องว่าไงล่ะ นะครับนะนี่บางคนบอกแล้วรัฐบาลไทยส่วนใหญ่นักการเมืองก็เป็นไงแจกอย่างเดียว นะก็คือให้คนไทยเล่นบทขอทานรอรับความช่วยเหลืออย่างเดียวแจกอย่างเดียว นะทำให้อ่อนอะไรทำให้อ่อนแอและปกครอง นะครับก็บอกทำให้อ่อนแอและปกครองทุกวันนี้รัฐบาลต้องมีเงินมีอะไรต่างๆมาสนับสนุนอย่างเนี้ยอย่างเจนนี่ ให้เขามาเป็นวิทยากรสอนวิธีการไลฟ์สด ทำให้คนทั้งประเทศหันมาค้าขายครับ นะขายผักขายปลาขายอะไรสอนวิธีการไลฟ์สด หรือสร้างชุมชนอะไรขึ้นมานะครับ ให้คนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย ทำยังไงให้คนมาดูพร้อมกัน 300,000 400,000 แต่สินค้าที่เอามาขายเนี่ย เปลี่ยน จากแบรนด์สินค้าเครื่องสำอางกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นพวกสินค้าทางการเกษตร นะครับขายมังคุดขายเงาะขายทุเรียนขายปลาขายอะไรต่างๆนะสินค้าพื้นบ้าน รัฐบาลน่าจะสร้างแรงบันดาลใจแล้วเอาเจนนี่มาสร้าง ไลฟ์สด บอกว่าการไลฟ์สดในวันนี้เป็นเรื่องสำหรับ ชาวบ้านโดยเฉพาะ รัฐบาลไปรวบรวมมาโอ้โหเนี่ยเกิดการค้าขายกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ต้องไปแจกเงิน นะครับขายข้าวแกงขายอะไรต่างมารวมกันหมดเลยลองไปดูนี่ปรากฏการณ์เจนนี่ผมว่าน่าคิดนะทุกวันนี้ไอ้คนที่เข้าไปใช้บริการเจนนี่ก็มีหนุ่มกรรชัยอ้ำพัชราภาแบรนด์ดังๆแต่ คนยากคนจน SME อะไรต่างๆนะครับชาวบ้านครับนะขายผักขายปลาเนี่ยลองซื้อผ่านเจนนี่ได้ไหมแต่ว่าไม่ต้องไปคิดค่าบริการครั้งละ 50,000 ผมว่านะรัฐบาลน่าจะให้ความสำคัญกับข่าวพวกนี้นะ ทุกวันนี้รัฐบาลก็เป็นไงพรรครัฐบาลก็ลงพื้นที่อย่างเดียว นะ ลงพื้นที่หาเสียงอย่างเดียวการลงพื้นที่ถามว่าเป็นการช่วยเหลือประชาชนไหมเป็นแต่ มันเป็นการหาเสียงซะมากกว่าอันนี้พูดตรงๆนะไม่ว่าท่านนายกหรือผู้กองธรรมนัสหรือใครอ่ะคือการลงพื้นที่คือการหาเสียง เพราะว่าเหลือเวลาอีก 3-4 เดือนทุกคนก็ต้องลงพื้นที่เพราะอะไรหาเสียงถ้าเราลงพื้นที่ทุกวันเราก็ไม่มีเวลาบริหารราชการ นะ ครับก็อาศัยตำแหน่งนายกอาศัยตำแหน่งรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูปรากฏการณ์เจนนี่เนี่ยเราจะทำอย่างไร นะครับส่งเสริมยังไงเราไปดูซิเนี่ยนะครับนะเอาผลไม้เอาพืชผลการเกษตรเอาอะไรยางพารามันสำปะหลังอะไรต่างๆเนี่ยลองดูซิมา จุดประกายอะไรยังไงบ้าง นะครับ นะฮะเข้าใจนะ ดีไหมครับ นะจัดช่องไลฟ์ทางรัฐให้ชาวบ้านมาร่วมไทยควรเข้มแข็งคุณไปดูประเทศจีนคนทั้งประเทศเนี่ยเขาค้าขายกันหมด ประเทศเขาจึงเจริญขายในประเทศไม่ได้ก็ไปอยู่ต่างประเทศ นะครับนะเห็นนะ ดีไหมครับพี่น้องครับ นะครับ ทะเลาะกับแม่แล้วรวยนะครับน่ากลัวทำให้อ่อนแอแล้วปกครองอันนี้น่ากลัว ทำให้ปกครองนะครับนะเป็นหนี้ก็ไม่ต้องใช้เดี๋ยวรัฐบาลจ่าย นะครับไม่ต้องจ่ายครับพักหนี้ไว้ นะครับนะหนี้ไม่ต้องจ่าย นะครับเจ็บป่วยก็รักษาฟรี เราก็ไม่รักษา สุขภาพร่างกายก็ปล่อยสำมะเลเทเมาไม่รักษาตัวเองมันก็ทำให้แบบไงไม่สนใจเพราะเดี๋ยวถึงเวลาก็เดินทางไปโรงพยาบาลรัฐ รักษาฟรีหมดเพราะของฟรีไม่มีราคาเข้าใจนะ นะครับสวัสดีครับพี่เดชานะครับ ดีไหมครับ นะครับก็ฝากไว้ แล้วก็ทุกวันนี้ก็ฝากนะครับว่าหลายๆคนก็เป็นไงโหนแต่ข่าวเขมรพอนะครับข่าวเขมรอินฟูด่าสว สวก็ด่าอินฟู นักสิทธิ์ก็ด่าอินฟู ว่าหิวแสงทำลายประเทศ นะอินฟูก็ด่านักสิทธิ์ว่าไปมุดหัวอยู่ไหน นะครับนะทำไมไม่ไปด่าเขมรด่าแต่คนไทย ตกลงเป็นนักสิทธิ์หัวใจไทยหรือเขมรด่ากันไปด่ากันมาผมว่าประเทศไทยจะเจริญยังไง มันมีแต่ความขัดแย้งอ่ะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้ผมมองว่าเป็นเรื่อง toxic นะครับเราน่าจะหันมาดูเรื่องการทำมาหากิน ตลาดนัดตลาดอะไรต่างๆไปไม่มีคนเลยครับมีแต่คนขายคนซื้อไม่มี นะครับ เข้าใจนะอันนี้ก็ฝาก นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นเนี่ยเอาข่าวที่มีนี่ผู้การแจ้สวัสดีครับ มาแล้วเนี่ยผู้การแจ้เนี่ยผู้การไซเบอร์ เป็นคนเก่งเป็นคนน่ารัก ยืนเคียงข้างประชาชนเสมอครับเอาข่าวที่มีประโยชน์ใช่ครับไม่ด่ากันแล้ว ไม่ควรขัดแย้งกันในประเทศเองเข้าทางเขมรเลยนะครับผู้การแจ้สวัสดีนะครับแกเป็นคนน่ารักนะผู้การแจ้เนี่ย หล่อที่สุดในไซเบอร์เลย นะครับไม่มีใครหล่อเท่าท่านแล้วน่ารักครับเป็นคนเข้าถึงง่าย นะเป็นระดับนายพลแต่ทำตัวเหมือนพลตำรวจ เข้าถึงง่ายนะครับกินข้าวแกงอะไรต่างนะฮะใช้ชีวิต ปกตินะครับใครมีปัญหาเรื่องไซเบอร์ไปปรึกษาผู้การแจ้นะ แต่ถ้าจะเปิดเว็บพนันไม่ต้องไปปรึกษานะเพราะว่าแกปราบเว็บพนันหมด นะบางคนคิดว่าผู้การแจ้ก็อยู่ไซเบอร์ไปติดต่อที่ นะครับขอเปิดเว็บพนันจ่ายเดือนละ 30,000 แล้วแกไม่เอาแล้วครับ นะครับแกรวยแล้วมีธุรกิจอะไรต่างๆหลายอย่างนะเท่าที่ผมทราบ นะครับนะเพราะนั้นใครมีปัญหาเรื่องไซเบอร์นะสแกมเมอร์เนี่ยก็ไปหาผู้การเนี่ยเป็นคนน่ารักครับ ไม่มีข้าวกินก็เตรียมข้าวไว้ให้กินเลย นะครับข้าวแดงนะหมายถึงจับเข้าห้องขังนะฮะนะครับก็น่ารักนะผมติดตามท่านท่านเป็นคนน่ารัก มีคนถามทนายตั้มไปไหนจะไปถามทำไมเขาอยู่ในคุก การใช้ชีวิตต้องไม่ประมาทถ้าประมาทก็ไปอยู่ในคุกเหมือนเพื่อนผมนะครับนะครับนะครับพร้อมแล้วครับเพื่อประชาชนผู้การแจ้นะเนี่ยแกเป็นคนน่ารักเข้าถึงง่าย โทรปั๊บรับปั๊บเลยนะครับนะครับมีอะไรนะไปเนี่ยเรื่องไซเบอร์เนี่ยไปหาแกเลย ที่ทำการตำรวจไซเบอร์อยู่ที่ไหนที่แจ้งวัฒนะนะผู้การ มีหมายเลขด่วนอะไรต่างๆได้เลยแกตำรวจของประชาชน นะใน Facebook ของแกก็มีเนี่ยตั้งชื่ออะไรผู้การช่วยประชาสัมพันธ์นะครับรู้สึกจะใช้ชื่อว่าผู้การแจ้หรืออะไรผมก็กดติดตามอยู่นะได้ประโยชน์ดี นะครับนะแกพูดอะไรเรื่องราวที่มันใกล้ตัวใกล้ประชาชน ฟังลุงเดย์แล้วมีประโยชน์ชีวิตมากครับครับ อยากฟังเงินเทาฟอกเงินผ่านพระเครื่องครับ คืออย่างนี้ ไอเซียนพระเนี่ยมันมีทั้งคนดีและคนไม่ดี เซียนพระดีๆก็มีไอเซียนพระที่เป็นช่องทางในการฟอกเงินมันก็เยอะ นะครับก็คือว่าพวกนักการเมืองข้าราชการทุจริตก็ไปเอาพระไปขายไปซื้อขายพระ แล้วก็ไปแจ้งบัญชีทรัพย์สินอันนี้ที่ผมรับทราบมาเนี่ยทราบมาจากพรรคพวกที่อยู่ปปช.เขาเล่าให้ฟัง เพราะนั้นทุกวงการก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีหรอกมีหมดอ่ะ ทุกวงการ นะครับเราจะไปบอกวงการไหนเลวชั่วไม่ได้อย่าไปเหมารวม นะครับอเนกแชร์แล้วครับชอบมากครับสวัสดีครับ บันอะไรอ่ะ บันเพลิงขอบคุณครับ นะครับมีใครอะไรแล้วสวตอน ทีเขมรยิง B25 อะไรอ่ะ